ตรงนี้เหยียบบอลครับลบครับตรงนี้ยังได้อยู่ครับ จัมโบ้ไปครับหมายเลข7ชนนะครับตรงนี้กระชากมายิงนี่ยิงโอ้ นี่แหละครับทีเด็ดของเขาเลยครับหมายเลข7ครับชนครับ
ไอ้บอยนั่งนี่ก็ได้นี่
ขึ้นนำไปนะครับจัมโบ้ขอเป็นตัวไปเลยครับอาจารย์ครับ นี่นะครับ ตัวเล็กครับแต่เร็วมากครับทีเด็ดนะครับ ชนครับ ถ้าเปลี่ยนตัวมายืนที่กลางสนามเลยครับกลางสนามครับตรงเส้นขาวเลยครับ ยืนรอนะครับเชิญครับใครออกครับเชิญ โยนมาครับตรงนี้ เข้ามือผู้รักษาประตูสิงห์เจมส์บอย ขึ้นนำไปแล้วครับ จัมโบ้2-1ครับ ออกบอลมาครับที่ หมายเลข4ครับสิงห์เจมส์บอยตรงนี้ไม่ผ่านครับตรงนี้ โดนตัดได้ไปแล้วครับ สิงห์เจมส์บอยจัมโบ้ครับจิ้มตรงนี้โอ้โห ตรงนี้กรรมการปล่อยให้ได้เปรียบครับตรงนี้ โอ้โห บอลเร็วครับตรงนี้ชนแปรไม่ทันครับ เล่นเลยครับ ให้ไปที่เกตครับ เกตให้มาตรงนี้ไม่ดี ยังได้ที่กล้องครับตรงนี้ กล้องให้มา ไปที่พิลบตรงนี้โดนออกครับเป็นลูกทุ่มของสิงห์เจมส์บอย ไปแล้วครับตรงนี้ไม่ผ่านชนครับขออภัยครับเสียงอาจจะหายไปนิดนึงเพราะว่า มาครับยังได้อยู่ที่พิลบ ยิงตรงนี้ข้ามคานครับ
กูอย่างนี้แม่งเป็นดีนะ เออ เดี๋ยวแม่งวันจันทร์กับที่ทำงานวันนี้กลับบ้านอีก
<laughs>
ไปเที่ยวอ่ะ งานจันทบุรี นี่กลับมาจากการ
ยิงตรงนี้ไม่เข้ากรอบครับ
จันทร์มาไปสารคามอีก
โยนมาตรงนี้แล้วครับออกครับเป็นลูกทุ่มของสิงห์เจมบอยต้องเร่งแล้วครับสิงห์เจมบอยวันนี้ ถ้าแพ้ครับน่าจะหลุดวงโคจรเลยนะครับ สุริวงศ์ก็ยิ้มรอเลยครับถ้าแพ้นะครับวันนี้ เพราะสุริวงศ์ก็คั่ว อันดับ2อยู่ครับ
นี่คลิปอันนี้มีคลิป นะ แบตเยอะเดี๋ยวถ่ายให้
เอาละครับให้ไปตั้งกันใหม่ครับสิงห์เจมบอยหมายเลข7
นี่อะไร
หมายเลข7ให้ไปที่พี่ยอดครับเปลี่ยนแกนไปเล่นแบ็กซ้าย ให้ข้ามมาที่หมายเลข6หมายเลข6ยังไม่ยิงครับตรงนี้ จิ้มไปตรงนี้ยังได้ครับที่หมายเลข8หมายเลข8เข้ามาตรงนี้ไม่ผ่านครับช่วยกันครับจัมโบ้ช่วยกันดี
เอ้า
เอาเคลียร์ตรงนี้ไม่ดีครับตรงนี้ ผ่านแล้วครับตรงนี้สิงห์เจมบอย ฟาวครับตรงนี้
สไลด์ไง
อันตรายครับตรงนี้เล่นอันตรายนะครับ
เตะคนห้ามสไลด์ไง สไลด์กับดัก สนามนู้นไม่มีสไลด์
ได้ฟรีคิกครับ
ไอ้นี่ได้ยิงมาไอ้ คนละลูกเลยวันนี้ วันนี้คนละลูกเลย
ตอนนี้ เข้าสู่นาทีสุดท้ายแล้วครับ
มึงรู้ว่าที่ช่างทองเจอฮอนมันอ่ะ
หายไปตรงนี้ไม่ดีครับตรงนี้
กองหน้าชื่อเนี่ยไอ้ วันนี้แม่ก็ลงยิงหัว
มาที่หมายเลข4ครับ เสียมาครับจัมโบ้ยังได้อยู่ให้มาตรงนี้ยังไม่ออกครับโดนจิ้มออกครับตรงนี้เป็นลูกทุ่มของ
ช่างทองอ่ะที่ดึงมาเล่นด้วย
จัมโบ้
ที่อยู่ชลบุรีบีทีอ่ะวันนี้แม่งก็ลงอยู่ กูเชียร์ไปเฮียแม่งไม่นิ่งไอ้เฮีย
โดนเขี่ยตรงนี้ยังไม่ออกครับกรรมการให้เล่นต่อครับตรงนี้ ไม่ได้เจตนาครับตรงนี้จะเคลียร์บอลครับแต่ไม่ออกครับไปโดนชนครับ ตรงนี้ยังได้อยู่ครับ ทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีครับครึ่งแรกครับ มาที่พี่ยอดครับตอนนี้ดันขึ้นมาเล่นกลางแล้วตรงนี้ให้มาที่ไปครับโดนตัดได้ครับไปแล้วครับที่ชนตรงนี้ให้มาให้กันไปชนตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้ นี่ครับจังหวะโต้กลับครับ ทีเด็ดมากเลยนะครับ
มีดิ
จ่าชนครับผู้เล่นหมายเลข7ครับ
นะ ตัดเตะนี่มันก็
วันนี้ครับสุริวงศ์ก็ ขนกันมาเคลียร์ จัมโบ้ครับเพราะว่า
อันดับพอกันแต่ว่ามันเตะน้อยกูนัดหนึ่งคะแนนเท่ากัน กูตัดไปแล้วไงตอนนี้เหลือ กูกับวัน
ยิงครับตรงนี้
เฮ้ยมายิ้มหน่อยพี่
ออกครับเป็นลูกเตะมุมครับ
เตะ10 นัดเอง ถ้ามันชนะมันก็ขึ้นไงแต้มเท่ากัน
ได้ลูกเตะมุมครับโดยหมายเลข6ครับต้อง
เจอได้นัดสุดท้ายไง โอ้สบายเลยนี่3-1แล้วเนี่ย เพราะว่า
โยนมาตรงนี้หมงตั้งมาตรงนี้
เพราะกูชนะพรวันมาไง
ให้ไปที่เกตครับตรงนี้ไม่ดีให้ขึ้นมาตั้งที่ไม่พี่ลบพี่ลบให้ไปที่เกตเกตล็อกมาตรงนี้โดนจิ้มยิงออกครับเป็นลูกเตะมุมครับ
นาซีมาปะเนี่ย พี่น้อยนาซีมาป่ะ มานั่งรอ3-4 ตัวแล้ว 2-3เนี่ย
มาครับตรงนี้ ให้ที่เกตตรงนี้เกตจิ้มมาตรงนี้แปดจิ้มตรงนี้ ยังไม่ดีครับตรงนี้
ใจแค้นในฤดูกาลก่อนแพ้
หมดเวลาครึ่งแรกครับจัมโบ้ก็ขึ้นนำ
ของครับพี่
สิงห์เจมบอยอยู่3-1ครับคู่ต่อไปครับนาเซียวครับ